กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กลิ่นหอมๆของกาแฟที่ลอยกรุ่นขึ้นมาตอนเช้า รสชาติที่ช่วยปลุกให้เราตื่น สำหรับหลายๆ คนเนี่ย กาแฟมันแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นเครื่องดื่มที่เริ่มต้นวันใหม่ เป็นตัวกลางในวงสนทนา แต่เชื่อไหมครับว่าการกระทำที่แสนจะธรรมดา อย่างการจิบกาแฟเนี่ย ในอดีตมันเคยเป็นอาชญากรรมที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย การดื่มกาแฟที่เราทำกันทุกวันนี้ เคยเป็นสิ่งผิดกฎหมายที่ร้ายแรงมากในหลายประเทศและหลายยุคสมัย โทษของมันก็มีตั้งแต่การถูกเฆี่ยนตีในที่สาธารณะ ไปจนถึงการถูกประหารชีวิตเลยล่ะครับ วันนี้เราจะพาย้อนเวลาไปสำรวจเส้นทางประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของกาแฟกันครับ เราจะไปดูกันว่า เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นจากอาชญากรรมในถ้วยกาแฟได้ยังไง ทำไมเครื่องดื่มแก้วนี้ถึงกลายเป็นภัยคุกคามต่อจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ได้ ถูกตราหน้าว่าเป็นเครื่องดื่มจากปีศาจจนนำไปสู่การทดลองสุดประหลาด และท้ายที่สุดเราจะมาหาคำตอบกันครับว่า จริง ๆ แล้วกาแฟเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออะไรกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงศตวรรษที่ สิบหก ที่นครเมกกะ ซึ่งตอนนั้นถือเป็นศูนย์กลางของโลกอิสลามเลยครับ คือในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มีข้าหลวงผู้เคร่งศาสนาคนหนึ่งชื่อว่าคาร์ เบก เขาเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในเมือง นั่นก็คือการเกิดขึ้นของสถานที่ที่เรียกว่า Kaffeeriecher หรือที่เราเรียกกันว่าร้านกาแฟนี่แหละครับ ซึ่งร้านพวกนี้เนี่ยกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ผู้คนไม่ได้แค่มาดื่มเครื่องดื่มสีดำๆนี่กันเฉยๆ แต่มาเพื่อพูดคุย ถกเถียง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเขาตื่นครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้มันไปขัดหูขัดตาท่านข้าหลวงเขาอย่างจัง เบื้องหน้าเนี่ยเขาอ้างเหตุผลทางศาสนาบอกว่ากาแฟมันมีฤทธิ์กระตุ้นคล้ายๆกับไวน์ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามในศาสนาอิสลาม แต่ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุผลมันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ เขากลัวการรวมตัวของผู้คนครับ เขากลัวว่าร้านกาแฟจะกลายเป็นแหล่งซ่องสุมความคิดที่ต่อต้านรัฐบาล เป็นที่ที่คนตื่นตัวและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเขา ผลก็คือมีคำสั่งแบนกาแฟออกมาทันที ร้านกาแฟทุกร้านถูกสั่งปิด เมล็ดกาแฟถูกเอาไปเผาทิ้ง แต่สุดท้ายเรื่องก็โอละพ่อครับ เพราะสุลต่านแห่งไคโร ซึ่งมีอำนาจสูงกว่า มองว่าเรื่องนี้มันไร้สาระก็เลยสั่งยกเลิกกฎหมายแบนนี้ไปในที่สุด แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะว่าไฟแห่งความเกลียดชังกาแฟ มันได้ลุกลามไปไกลกว่านั้น ไปถึงใจกลางของจักรวรรดิออตโตมันอันยิ่งใหญ่ และที่นี่แหละครับ ที่การดื่มกาแฟได้กลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างแท้จริง ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ภายใต้การปกครองของสุลต่านมูรัดที่ สี่ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสุลต่านที่เด็ดขาดและโหดเหี้ยมมาก พระองค์ทรงเชื่ออย่างฝังใจเลยครับว่า ร้านกาแฟเนี่ยคือบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ เป็นที่ที่ผู้คนแอบซุบซิบนินทา วางแผนก่อกบฏ พระองค์มองว่ามันคือภัยคุกคามโดยตรงต่อบัลลังก์ของพระองค์เลยทีเดียว และเมื่อพระองค์มองว่าเป็นภัยคุกคามบทลงโทษที่ออกมามันก็เลยโหดร้ายอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ถ้าถูกจับได้ว่าดื่มกาแฟเป็นครั้งแรก ก็จะโดนนำตัวไปเฆี่ยนตีอย่างรุนแรงต่อหน้าสาธารณชน แต่ถ้ายังไม่เข็ด ถูกจับได้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะครับ โทษคือประหารชีวิตสถานเดียว โดยวิธีการก็สยดสยองมาก คือจะถูกจับยัดใส่กระสอบหนัง แล้วนำไปโยนทิ้งลงช่องแคบบอสฟอรัส ให้จมน้ำตายไปเลย แล้วความจริงจังของสุลต่านมูรัดที่ สี่ เนี่ย มันถึงขั้นที่มีตำนานเล่ากันว่า พระองค์ถึงกับปลอมตัวเป็นสามัญชน ออกเดินตรวจตราตามท้องถนนในตอนกลางคืน เพื่อตามล่าหาร้านกาแฟที่แอบเปิดด้วยพระองค์เองเลยทีเดียว ลองนึกภาพโลกที่การจะดื่มกาแฟสักแก้ว ต้องแอบซ่อนเมล็ดกาแฟไว้ใต้เตียง มันคงจะน่าหืดอาดน่าดูเลยนะครับ ทีนี้เราข้ามฟากมาที่ฝั่งยุโรปกันบ้างครับ พอเจ้าเครื่องดื่มสีดำเนี่ยเดินทางมาถึงทวีปใหม่ มันก็ไม่ได้ถูกต้อนรับด้วยพรมแดงเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศูนย์กลางของศาสนาคริสต์อย่างกรุงโรม ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยครับบรรดาที่ปรึกษาของพระสันตะปาปา ต่างพากันหวาดระแวงเจ้าเครื่องดื่มที่มาจากจักรวรรดิออตโตมัน หรือที่พวกเขาเรียกว่าพวกนอกรีต พอเห็นว่ามันมีสีดำรสชาติก็ขม พวกเขาก็เลยกระซิบกระซาบกันว่า นี่มันต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์อันขมขื่นของซาตานแน่ๆ แล้วก็พยายามผลักดันให้พระสันตะปาปาสั่งแบนกาแฟให้สิ้นซากไปเลย แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรแบบสุดๆเลยครับ พอสมเด็จพระสันตะปาปาคลีเมนที่ แปด ทรงคิดว่าก่อนจะแบนอะไรเนี่ยก็น่าจะขอลองชิมดูก่อนสักหน่อย และทันทีที่พระองค์ได้จิบกาแฟเข้าไป ตำนานก็เล่าว่าพระองค์ถึงกับอุทานออกมาเลยครับว่า โอ้โห เครื่องดื่มของปีศาจแก้วนี้มันอร่อยเหลือเกิน แบบนี้เราต้องหลอกซาตานด้วยการทำพิธีล้างบาปให้กาแฟซะเลย และนั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กาแฟได้รับการยอมรับจากคริสตจักร และเผยแพร่ไปทั่วยุโรปในที่สุด แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ไม่ใช่ทุกที่ในยุโรปที่จะเปิดใจยอมรับกาแฟ มีอยู่ประเทศหนึ่งที่ต้องบอกว่าเกลียดกาแฟเข้ากระดูกดำเลยทีเดียว และพยายามแบนมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประเทศที่ว่านั่นก็คือ สวีเดนครับ ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด รัฐบาลสวีเดนสั่งแบนกาแฟอย่างเป็นทางการถึง ห้า ครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้ง สอง ครั้งนะครับ แต่แบนกันถึง ห้า ครั้ง โดยให้เหตุผลทั้งในแง่เศรษฐกิจที่มองว่ามันเป็นสินค้านำเข้าฟุ่มเฟือย และก็ในแง่สุขภาพที่กล่าวหาว่ากาแฟเป็นยาพิษ แต่กษัตริย์ที่ดูจะจริงจังกับเรื่องนี้มากที่สุดก็คือพระเจ้ากุสตาฟที่ สาม ครับ พระองค์ไม่ได้แค่สั่งแบน แต่ต้องการจะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นไปเลยว่ากาแฟมันอันตรายจริง ๆ พระองค์เลยคิดการทดลองที่ต้องบอกว่า เอ่อแปลกประหลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ พระองค์ได้รับสั่งให้นำนักโทษประหารฝาแฝดสองคนมาทำการทดลองครับ โดยให้คนหนึ่งดื่มกาแฟวันละสามเหยือกใหญ่ ๆ ทุกวัน ส่วนอีกคนก็ให้ดื่มชาในปริมาณเท่า ๆกัน แล้วก็ให้แพทย์คอยดูว่าใครจะตายก่อนกัน และคำถามสำคัญก็คือ ใครกันแน่ที่เสียชีวิตก่อนกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องตลกร้ายเลยครับ เพราะว่าคนแรกที่เสียชีวิตไม่ใช่นักโทษคนไหนเลย แต่เป็นแพทย์คนแรกที่ควบคุมการทดลอง จากนั้นไม่นานแพทย์คนที่สองก็ตามไปอีก หลังจากนั้นพระเจ้ากุสตาฟที่ สาม เองก็ถูกลอบปลงพระชนม์ เวลาผ่านไปหลายสิบปีจนนักโทษแก่ชรา ปรากฏว่าแฝดคนที่ดื่มชาเสียชีวิตไปก่อนในวัย แปดสิบสาม ปี เหลือไว้เพียงผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ซึ่งก็คือแฝดคนที่ดื่มกาแฟทุกวันนั่นเองครับ การทดลองนี้เลยล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่ปรัสเซียหรือประเทศเยอรมนีในปัจจุบัน พระเจ้าเฟรเดอริกมหาราชก็ทรงต่อต้านกาแฟอย่างหนักเหมือนกัน ถึงขั้นรณรงค์ให้ประชาชนหันไปดื่มเบียร์เป็นอาหารเช้าแทนกาแฟ แล้วก็ยังตั้งหน่วยพิเศษที่เรียกว่าหน่วยดมกลิ่นกาแฟ ที่มีหน้าที่เดินลาดตระเวนไปตามบ้านเรือนต่างๆ เพื่อดมกลิ่นหาว่าบ้านไหนแอบคั่วกาแฟผิดกฎหมายบ้าง พอฟังมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีเหตุผลมากมายเลยนะครับ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อสั่งแบนกาแฟ แต่คำถามก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ผู้มีอำนาจในยุคสมัยนั้นกลัวกันแน่ ไม่ว่าจะที่เมกกะอิสตันบูลหรือสต็อกโฮล์มนะครับ เหตุผลที่ใช้อ้างก็มีทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา หรือแม้แต่การควบคุมประชาชน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในแก่นของมันจริง ๆ นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่ผู้มีอำนาจเหล่านั้นกลัว มันไม่ใช่ตัวเมล็ดกาแฟเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่พวกเขากลัวคือผลลัพธ์ของมันต่างหากครับ พวกเขากลัวความตื่นตัวของพวกคน กลัวบทสนทนาที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟ กลัวความคิดใหม่ๆ ที่มันจุดประกายขึ้นมา ร้านกาแฟในยุโรปเนี่ยได้กลายเป็นศูนย์กลางของยุคเรืองปัญญาหรือ The Enlightenment ไปเลยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์สินหาที่แห่งแรกของลอนดอนก็มีจุดเริ่มต้นในร้านกาแฟ นักคิดนักปรัชญาชื่อดังอย่างวอลแทร์หรือรุสโซ ก็ใช้ร้านกาแฟนี่แหละครับเป็นที่ถกเถียงและสร้างสรรค์ผลงานที่เปลี่ยนแปลงโลก เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้ยกกาแฟแก้วโปรดขึ้นมาจิบในตอนเช้า ก็ขอให้ลองนึกดูนะครับว่า ในมือนั้นไม่ได้มีแค่คาเฟอีน หรือรสชาติที่หอมกรุ่นเท่านั้น แต่กำลังถือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ สัญลักษณ์แห่งเสรีภาพในการคิด และเป็นเครื่องดื่มที่ครั้งหนึ่งเคยอันตราย จนถึงขั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมายมาแล้ว